สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นกกำลังจะขึ้น เรือลำนั้นนะคะ เพื่อข้ามไปเกาะลิเบอร์ตี้ค่ะ ซึ่งตรงนั้นเป็นที่ตั้งของเทพีเสรีภาพ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะไป ตอนนี้นกกำลังจะขึ้นเรือแล้วนะคะ ก่อนมานี่นกก็ได้ซื้อตั๋วออนไลน์กันมาแล้วนะคะ ตั๋วก็ราคาคนละ 24 เหรียญดอลลาร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลย อันนี้เรามาขึ้นเรือกันที่ท่าเรือที่นิวเจอร์ซีย์นะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้ามาในเรือเนี่ยตรงทางเข้าเนี่ยเขาก็มีการ ตรวจอาวุธนะคะ ตรวจเหมือนสนามบินเลย คือเข้าเครื่องสแกนเลย แล้วก็ถ้ามีใส่เข็มขัดมาพกมือถืออะไรเงี้ยต้องเข้าเครื่องสแกนหมดเลยนะคะ เหมือนสนามบินเลย นี่ค่ะ ตอนนี้เรือออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะ เมื่อกี้นกก็แวะซื้อกาแฟนะคะ กาแฟก็จะมีอยู่ตรงทางเข้าด้านล่างของเรือเลย ตอนนี้นกขึ้นมาที่ชั้น2ของเรือนะคะ ก็เรือก็มีขนาดใหญ่มากๆเลย ช่วงปลายปี 2018 นกก็ได้มาล่องเรือชมวิวเทพีเสรีภาพแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเป็นการชมวิวอยู่ไกลๆนะ แต่ตอนนี้จะเข้าไปตรงที่ตั้งของเทพีเสรีภาพเลย ไปเห็นใกล้ๆเลย ก็เดี๋ยวก็จะได้เห็นแล้วว่าความยิ่งใหญ่อลังการของเทพีเสรีภาพเนี่ยจะเป็นยังไงจะสมกับที่ได้รับเป็นมรดกโลกของยูเนสโกไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทุกคน
Hi, I'm Steve Deace. I'm here with my wife at Ellis Island, the National Museum of Immigration. Millions of future Americans passed through this island to enter the United States. It's now just a museum.
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ข้างในกันนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนกไม่แน่ใจว่าเขาจะให้บันทึกภาพได้หรือเปล่านะ
My father had storage like that, my stepfather. Irish. Moore came to the USA in 1892. She was 15 years old. She was the first immigrant to enter the United States through Ellis Island. She lived in the United States in Queens and died at the age of 47.
เกาะแอลลิสตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำฮัดสัน ระหว่างนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์ค่ะ ที่นี่เป็นสถานีตรวจคนเข้าเมืองแห่งอเมริกาตั้งแต่ปีคศ 1892 จนถึงปีคศ 1954 ค่ะ สถานีตรวจคนเข้าเมืองแห่งนี้นะคะ ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการเข้าเมืองของอเมริกาค่ะ ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติทั้งจากยุโรปและเอเชีย ได้อพยพมาทางเรือ หนีจากการถูกกดขี่ทางการเมือง พิษเศรษฐกิจ ความยากจน ด้วยหวังว่าจะได้พบกับโลกใหม่และชีวิตใหม่ ในดินแดนใหม่ ในอเมริกา หลังจากที่สถานีตรวจคนเข้าเมืองแห่งนี้ได้ปิดตัวลงในปีคศ 1954 นะคะ ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์เอลลิส
Peopling of America.
บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการอพยพย้ายถิ่นฐาน ซึ่งจะมีด้วยกัน 3 ชั้น โดยจะแสดงถึงประวัติศาสตร์การย้ายถิ่นฐาน ห้องทะเบียน ห้องพิจารณาคดี ห้องพัก ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าต่างๆ รวมถึงห้องสมุด โรงละคร โรงฉายหนังประวัติศาสตร์ ร้านอาหาร และร้านขายของที่ระลึกด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับขายของที่ระลึกนะทุกคน ก็จะมีของที่ระลึกเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นพวงกุญแจแล้วก็สลักชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ Honey, this your name. Only one left.
How about that? Look at that.
$10.
I don't need it.
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะทุกคน นี่ อาหารของนกวันนี้นะคะ Beast Burger ค่ะ น่ากินไหมทุกคน กินไปก็ชมวิวเทพีเสรีภาพไปนะคะ เดี๋ยวให้ดู โน่นค่ะ เทพีเสรีภาพอยู่ตรงโน้น คำใหญ่มาก อันนี้ทูเบล
<laughs> Honey, I think you should take this out. Take this one. Don't get hurt. Hold on.
ตอนนี้นกก็อยู่บนเรือแล้วนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่เกาะ Liberty ตรงโน้นนะคะ เทพีเสรีภาพเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าที่เราเห็นตั้งอยู่ที่อ่าวนิวยอร์กบนเกาะ Liberty ที่อเมริกาเนี่ยค่ะ แท้จริงแล้วเขาไม่ได้กำเนิดเกิดขึ้นที่อเมริกานะทุกคน แต่เขาเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสค่ะ ก็คือเป็นของขวัญที่ทางฝรั่งเศสมอบให้กับทางอเมริกานะ เนื่องในวันที่เขาเฉลิมฉลองวันชาติครบ100 ปีในวันที่ 4 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2419 ค่ะ โดยเขาใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนะคะถึง 10 ปีเนี่ยทุกคน โดยส่งมอบให้กับทางอเมริกาอย่างเป็นทางการนะคะ ในวันที่ 28 ตุลาคมปีพ.ศ. 2429 ค่ะ แนวคิดนี้เป็นแนวคิดของเอดูอาร์ด เดอลาบูลาเย นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีการออกแบบโดยเฟรเดริก โอกุส บาโทดี แล้วก็สำหรับ โครงร่างเหล็กก็ออกแบบโดย เออร์แชน วิยอแล เดอลุก และกุนสตาฟ ไอเฟล ซึ่งเป็นผู้ออกแบบหอไอเฟลในกรุงปารีสนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากเกาะแอลิสมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเกาะ ลิเบอร์ตี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นเทพีเสรีภาพกันใกล้ๆอู้ สูงใหญ่มาก ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงส่วนหลังของเทพีเสรีภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเทพีเสรีภาพเนี่ย มาทางเรือนะคะ คือด้วยความที่เขาใหญ่เขาก็ถูกแยกชิ้นส่วนมาค่ะ โดยที่เขามีชิ้นส่วนทั้งหมด 350 ชิ้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าของเทพีแล้วนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆเลย เทพีเนี่ยห่มเสื้อคลุมนะคะ มือขวาชูคบเพลิง ส่วนมือซ้ายเนี่ยก็จะถือแผ่นจารึกคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐนะคะ โดยมีอักษรสลักเป็นภาษาโรมันนะคะ ว่า July 4 คศ 1776 ค่ะ ก็คือวันประกาศอิสรภาพของสหรัฐเนี่ยก็ตรงกับวันที่ 4 กรกฎาคมปี 1776 นะคะ ที่เขา ประกาศอิสรภาพจากการเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรนะคะ สำหรับส่วนฐานของเทพีนะคะ ก็สร้างโดยทางอเมริกาเองนะคะ ก็เริ่มสร้างในปีพ.ศ. 2424 ค่ะ แต่ว่าพอเริ่มสร้างไปแล้วเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักลงนะคะ เพราะว่าขาดเงินทุนต่อมาในโจเซฟ ฟูลิตเซอร์ บรรณาธิการของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กเวิลด์นะคะ ได้ รณรงค์หาทุนค่ะ โดยการขอรับบริจาคนะคะ ในปีพ.ศ. 2428 ค่ะ เขาก็มาสร้างจนเสร็จนะคะ ตอนนี้นกก็ได้เข้ามาด้านในของพิพิธภัณฑ์ของเทพีเสรีภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันค่ะว่าเขามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น ของจำลองเท้าของเทพีเสรีภาพนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสำริดนะคะ คือสีจริงของเทพีก็จะเป็นสีนี้นะคะ อันนี้เขามีป้ายบอกว่าให้เราสามารถสัมผัสได้นะคะ ว่า ทองสำริดนะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือแบบจำลองฐานรากนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยในปี 1882 เนี่ยเขาดีไซน์เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาในปีถัดไปปี 1883 เขาก็ดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เขาสร้างออกมาในปี 1884 ค่ะ finally นะคะ ก็คือเป็นฐานรากแบบนี้ค่ะ คือเมื่อกี้นะที่ว่าเราเดินไปด้านหลังเพื่อที่จะขึ้นไปข้างในของตัวเทพีนะคะ ปรากฏว่า ตั๋วที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ include นะคะ ไม่รวมกับการที่ขึ้นไปข้างบนนะคะ เราก็เลยมากันที่พิพิธภัณฑ์ ทีนี้นกก็เลยพาเพื่อนๆมาดูแบบจำลองถึงโครงสร้างภายในนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือตัวเทพีเนี่ยอย่างที่นกบอกไปแล้วคือเขาสูง 93.3 เมตรค่ะ หรือว่าเทียบเท่าตึก 10 ชั้นนะคะ คือตัวภายในเนี่ยเขาก็จะมีบันไดเลื่อนให้เราขึ้นไปนะคะ บันไดเลื่อนเนี่ยก็จะ พาเราขึ้นไป 10 ชั้นนะคะ มีความสูงเทียบเท่าบันไดเนี่ย 167 ขั้นค่ะ แล้วก็มีบันไดเวียนด้วยนะคะ ถ้าไม่ขึ้นบันไดเลื่อนก็ขึ้นบันไดเวียนก็ได้ค่ะ บันไดเวียนเนี่ยก็จะมีถึง 12 ชั้นค่ะ ขั้นบันไดก็จะมี 168 ขั้นนะคะ ซึ่งสามารถขึ้นไปจนถึงส่วนที่เป็นศีรษะแล้วก็ส่วนมงกุฎของเทพีเลยค่ะ แต่ก็จำกัดจำนวนคนนะคะ ก็คือขึ้นไปได้แค่ครั้งละ 20-30 คนค่ะ อย่างที่นกบอกไปนะคะ ส่วนเท้าของเทพีเนี่ยก็จะมีคล้องด้วยโซ่ที่ขาดนะคะ ก็คือบ่งบอกว่าเป็นการถูกปลดปล่อยจากการพันธนาการจากการเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรนะคะ ซึ่ง เทพีตัวจริงเนี่ยเราจะคืออยู่สูงมากนะ เราจะมองไม่เห็นส่วนเท้าส่วนโซ่ที่ขาดนี้นะคะ อันนี้นกก็เลยพาทุกคนมาดูกับเทพีในรูปจำลองในพิพิธภัณฑ์นะคะ เนี่ยค่ะ แผ่นจารึกที่เขาถือไว้ที่มือซ้ายนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือเขียนว่า 4th of July 1776 นะคะ อันนี้ก็คือนักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะคะ ที่ชื่อ เอดูอาร์ด เดลาบูลาเยนะคะ ที่เป็นผู้ ริเริ่มแนวคิดในการ สร้างเทพีเสรีภาพ ให้กับอเมริกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ออกจาก museum มาแล้วนะคะ museum ที่อยู่ด้านหลังนกเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้ามด้านหลังกับเทพีเลยนะคะ สำหรับตัวเทพีเนี่ยนะคะ สีที่เราเห็นที่เป็นสีเขียวเนี่ย เดิมทีแล้วไม่ใช่สีนี้นะคะ แต่ว่าเป็นสีทองแดงสีโลหะสำริดค่ะ ที่เป็นสีทองแดงนะ แต่ว่าผ่านกาลเวลาไปนานเข้าสีก็เกิดการ ก็เลยกลายเป็นสีเขียวอย่างที่เห็นนี้นะคะ
Oxidize.
ค่ะสำหรับทริปชมเทพีเสรีภาพวันนี้นะคะ ก็หมดแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่านกก็ให้ข้อมูลไปพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับประวัติแล้วก็ความเป็นมา ของเทพีเสรีภาพนี้นะคะ ก็เดี๋ยวทริปหน้าถ้านกไปไหนอีกเพื่อนๆคอยติดตามชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ที่อ่าวนิวยอร์กเนี่ยก็จะมี